เพิ่นว่ามันแม่ถ่ายรูปด้วยหั่นชุดนี้แต่ก่อนพี่ออยใส่บัดนี้เอ็มมาใส่พอดีแล้ว ไปจ้าสิพาไปพาเพิ่นไปปาร์ตี้แล้วไปเต้นดิสโก้เทคแล้วไปเอ็มมา งานเริ่ม6:30มาเอ็มมา6:15 6:20ออกจากบ้านแล้ว 6:20เอาเบิ่งเบิ่งกิฟดูคืองามแท้ป๊าดกิฟแหม ไปลักเนี่ยแม่เอ็มมาไปลักยืมทั้งลักทั้งยืมของพี่ออยมาฮอดงานเลยเด้อกำลังสิเข้าไปข้างในเสียค่าเข้า50คน50คนบ่รู้ว่าผู้ใหญ่ต้องเสียบ่หรือว่าเขาให้ผู้ใหญ่เข้าบ่บ่รู้คันผู้ใหญ่บ่ได้เข้าแม่เอ็มมาก็จะกลับ <laughs> ขอดูกิฟหน่อย เล่นบักมูลี่กันแล้ววันนี้ นะ20ลูก ไปนั่งกินกับแม่ จับดีๆมันจะหกนั่งตรงนี้หรือนั่งตรงโน้น เอม่าซื้อขนมแล้ว ตรงนี้เหรอหนูนั่งตรงนี้ค่ะ เป็นอยากซื้อขนมแล้วเอานั่ง โอ้โอ้ระวังนะเด็กผู้ชายผ่านบ่อยนะลูกตรงเนี้ย ยะบาราซิตนะ วินหากาแฟมาจ้า <laughs> ถามหยอกสาวโปแลนด์มาเอากาแฟบอนมาบอมันมา ฝรั่งนี่ตรงต่อเวลาค่ะกะลิ
ไป
2 ทุ่มตรงเป๊ะ
ไม่ไป
2 ทุ่มตรงเป๊ะจังไดปิดไฟเลยแหมตานาย <laughs> เออมันปิดไปเปิดไฟอะไรแหมเอ้ยบ่เลทให้จัก5 นาทีเลยเนาะเอ็มม่า แม่นบ่ เป็นอายหมู่แม่เว้าไทย
นายเอ็มม่าไม่ได้อาย
อ่ะไม่ได้อายแล้วทำไมอ่ะ
อยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้านมากินไอศครีม อันนี้ก็เป็นสถานที่เขาเจ้ามาจัดงานหม่องเซาหม่องหยังแต่ก่อนอันเอ้ยพ่อใหญ่อุเวคนเด่นแฝดนั่นตอนแม่มาอยู่นอร์เวย์ได้2 ปีกว่าพระเจ้าก็แต่งงานเขาเจ้าก็มาจัดอย่างไรก็เซาอาจจะ500 1,000แล้วแต่ เปิดสิลูก bye bye มาตา สวัสดีค่ะ bye bye ฉันเว้าไทยพนไปอีนี่น้อยสาวโปแลนด์ อ้ายบ้านเรา เพิ่นว่าเอมม่าไม่ได้อายนะว่าซั่นที่แม่เอมม่าเลิกจากงานมาว่าเอมม่าอายแม่พูดแต่เอมม่าไม่ได้อาย เพราะว่าเพิ่นว่าแม่นะคะได้ถ่ายวิดีโอเพราะว่าเพิ่นอยากฟ้าวมากินไอศครีม <laughs> แม่บอกเอมม่า ไปโอ้หมุนกระโปรงให้ดูหน่อยทำไมกระโปรงสวยจัง เด็กน้อยมันใหญ่ไว้เนาะพี่น้อง แต่ก่อนนี่สุดนี่พี่ออยใส่เด้ ตอนนี้เอ็มม่าใส่ มา กลับมาล่ะผัวนอนหลับอย่าปากเด้อพี่น้องแต่เจ้าอย่าปากเด้อผัวสีดาผัวรับ ไปยังทางคนนะ คนพร้อม
Eli Washtok lived in St. Augustine, and after hearing about the coverage of the case that happened in his own town, he started investigating this on his own. And then he was murdered on January 31st of 2019. And so we started our investigation after he was murdered. And it was one of the reasons why we started looking into this.
นั่งอย่า ลาคลิปให้แม่ก่อน
Because not only do you
นั่งลงก่อน
case of the Michelle O'Connell murder or suicide, but you also have the fact that someone who had been spending a lot of resources investigating this case on his own
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาบอกกับพ่อกับแม่มาอีก แล้ว
had just been murdered.
ขอบคุณ ค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้หนู
That kind of stopped us for a bit because
ค่ะ บ๊ายบาย
all of a sudden this story just changed. So we went down that
โอ้ดูกิ๊บหน่อยทำให้กิ๊บสวยจัง
It went from being like,
โอ้โห กิ๊บ
look into this case down in Florida that happened 10 years ago.
สวย เอา นั่นเลยค่ะไปเล่นโทรศัพท์ต่อเลยสวัสดีจ้าบ๊ายบาย แกงไตปลาครัวไทยๆง่ายแต่อร่อยคุณเด้อคุณน่ะ ซื้อมาว่ามันจะไปกายคุณบอก มันสิเบิดอายุหรอบอกเบิดกะยากินแซ่บเพื่อเก่าแห้งเบิดแห้งเหม็นแห้งแซ่บเนาะ โอ้เฮ็ดจังสีแม่เอมาเฮ็ด ปีกายจนฮอดปีนี้เนาะเบิดไปแล้ว ปีนี้ก็สิกินจนฮอดปีกายมันเด้เพราะว่ามันก็บ่ได้กินดูนะเฮ็ดเอาข้าวซ่องฟิตนะแหม อันนี้ใส่อันปลาซาบะ ปลาซาบะซื้อน้ำพี่คนไทยโลละ30พอซื้อได้แล้วเอาขี้ออกแล้วตัดหัวออกให้เรียบร้อย ปลามัดคะแลนเนาะภาษานอร์เวย์เรียกบ้านเฮากับปลาซาบะนั่นแหละ อันนี้ใส่อันลืมเอาบักฟักทองที่ซื้อแหมบักอื้อนั่น ที่ซื้อมาแต่ทางดรัมมันนะ ลืมเอามาใส่แหมเลยใส่แต่ ผักขาหน่อยนึงแล้วก็สตอบักเขือ บักเขือก็ต้มโดนโพดเปื่อยแกงโดนโพดไปเฮ็ดสวนอยู่ <laughs> เลยเปื่อย ก็บักถั่วฝักยาวชะอมหน่อยหนึ่งสตอสตอกับหั่นแล้วสตอแพง พี่น้องเอ้ยเห็นบ่หั่น เม็ดหนึ่งสามชิ้นสี่ชิ้นผลหั่นเอา ใกล้จะได้เวลากินแล้ว วันนี้ยังไม่กินหรอกเมื่ออื่นนั่นแหละ นี่ค่ำแล้ว2 ทุ่มกว่าแล้ว